สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสีชมพูนะคะ เดินมาจากห้องสมุดค่ะ ตรงข้างหลังห้องสมุดนะคะ มีดอกไม้สวยๆค่ะ สีชมพูเข้มเลยนะคะ ลมร้อนพัด แล้วก็รู้สึกสดชื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางพฤกษศาสตร์เขานะคะ กลับเข้าห้องสมุดกันค่ะ กลับเข้าสู่ห้องสมุดของเรานะคะ มาดูหนังสือไม้ประดับในประเทศไทยนะคะ สารานุกรมค่ะ จัดพิมพ์ด้วยหนังสือพิมพ์เอ่อของสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ เล่มสองค่ะ นะคะ ข้างในก็มีแผนที่โลกนะคะ โซนต่างๆของโลกนะคะ สารานุกรมไม้ประดับในประเทศไทยนะคะ เล่มที่สองค่ะ สำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ สารานุกรมไม้ประดับในประเทศไทยเล่มที่สองนะคะ พิมพ์ครั้งแรกกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ค่ะ มาดูนะคะว่าเราจะดูที่ไหน ค่ะ สารบัญนะคะ ก็มีเรื่องต่างๆนะคะ คำแนะนำการใช้หนังสือ การแบ่งเขต ภูมิภาค ภูมิอากาศของโลกนะคะ ภูมิอากาศของไทย สภาพสังคมพืชป่าในไทยนะคะ ดินและวัสดุปลูกนะคะ ความหมายและศัพท์ทางพฤกษศาสตร์นะคะ อะไรต่างๆค่ะ เรามาสนใจว่า เล็บมือนางของเรานะคะ เราจะดูตรงไหนค่ะ เล็บมือนางนะคะ เป็นพันไม้ประเภทไม้เลื้อยประดับนะคะ ดูรูปของเขานะคะ นี่ค่ะ เล็บมือนางนะคะ หนึ่งหนึ่งหกสี่ หนึ่งหนึ่งหกห้า นะคะ เล็บมือนางค่ะ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> เล็บมือครู <laughs> ไปดูข้อมูลพฤกษศาสตร์นะคะ ข้อมูลนะคะ เล็บมือนางค่ะ Quisqualis indica L นะคะ Rangoon Creeper Rangen Seller นะคะ มีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อน เป็นไม้เลื้อยนะคะ เนื้อแข็ง กิ่งแก่มีหนามีหนามใบเดี่ยวนะคะ ออกตรงข้าม ใบเดี่ยวตรงข้ามกันนะคะ มีรูปรีถึงรูปรีแกม ขอบขนานนะคะ ขนาด เจ็ด ถึงเก้านะคะ คูณสิบถึง สิบห้าถึงสิบแปดเซนติเมตร ปลายแหลมถึงเรียวแหลม ช่อดอกห้อยลงมีดอกย่อยนะคะ สิบถึงยี่สิบ ดอก กลีบเหลืองสีเขียวอ่อน โคนกลีบเป็นหลอดเล็กยาวนะคะ กลีบดอกสีขาว แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู สีแดงเข้มเรื่อยๆนะคะ มีห้ากลีบ มีกลีบดอกซ้อนกันนะคะ บาง บางพันธุ์ก็ซ้อนกันนะคะ บางพันธุ์ก็เป็นดอกเดี่ยวนะคะ ดอก เรียกว่าเล็บมือนางลากับเม็ดเล็บมือนางซ้อนนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชีปักชำหรือว่าตอนกิ่งนะคะ เดี๋ยวปิดภาคเรียนนี้ จะลองชำดูนะคะ กลับไปดูต้นจริงๆกันนะคะ
ค่ะ เล็บมือนางของเรามีชั้นเดียวนะคะ เรียกว่าเล็บมือนางลาค่ะ สงสัยต้องหาโอกาสหาพันธุ์ที่มีใบดอกกลีบดอกซ้อนนะคะ น่าจะสวยเหมือนกันค่ะ อุ๊ย เลื้อยไปถึงบนอาคารแล้วค่ะ สงสัยต้องตกตัดแต่งกันบ้างเนาะ ลมแรง เป็นลมในฤดูร้อนนะคะ ก็แรงนิดนึง แต่ว่าดอกไม้เขาทนมากเลยนะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกคนสดชื่นแจ่มใสนะคะ มีความหวังสนุกชื่นกับ ฤดูร้อนนี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังมีแรงใจในการต่อสู้ตลอดไปนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ